ยิ่งนะคะที่ได้มาร่วมและเป็นประธานในงานวันเด็กให้ขอเรียนให้ผู้ปกครองทุกท่านทราบว่าณขณะนี้นะคะศูนย์สาธิตของเรากำลังพัฒนาสู่ ศูนย์สาธิตแห่งความเป็นเลิศเป็นเลิศหมายถึงเป็นเลิศในการดูแลเด็กๆลูกหลานของเรานะคะเป็นเลิศในการพัฒนาการเด็กและเรายังเป็นพี่เลี้ยงให้กับศูนย์เด็กเล็กต่างๆในพื้นที่นะคะรู้สึกดีใจเด็กๆปรบมือขอบคุณผู้ปกครองด้วยลูกปรบมือดังๆลูก การที่พ่อแม่ผู้ปกครองมาเป็นกำลังใจให้เขาวันนี้จะทำให้เขากล้าแสดงออกในทางที่ดีที่เหมาะสมฉันให้ขอดีอย่างต่อเนื่องที่ผ่านมาสัปดาห์ที่แล้วก็งานวันปีใหม่กีฬานะคะวันนี้ก็งานวันเด็กนะคะหนูจะเป็นเด็กดีพูดดังๆลูกหนูจะเป็นเด็กดี ของคุณพ่อคุณแม่ ตลอด และคุณครูตลอดไปขอบคุณมากค่ะ
หมดเลยนะคะ คุณครูก็น่ารักค่ะ โอ้โห คุณครูกุ๊กไก่
วันนี้พบกันสุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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  สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลาลา สวัสดีวันนี้พบกันลาลาลา
รักมากเลยค่ะ
น่ารักมากเลย โอ้โห เตรียมตัวนะคะ จองไว้เลยนะคะ
อ่ะรับรางวัลฝั่งนี้นะคะลูก
รับรางวัลค่ะ
มาค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ เติมลูก จัดแถวนะคะ
กบอบอบอบรอกบอบอบอบ นั่นเสียงกบมันคึกขนองพอฝนตกแล้วกบจะร้องฟังเสียงกองกังวานจะจริง กบอบอบอบ อบอบอบนั่นเสียงกบมันคึกขนองพอฝนตกแล้วกบจะร้องฟังเสียงกองกังวานจะจริง กบอบอบอบนั่นเสียงกบมันร้องยินดีดูสิดูในวันนี้ปะแปะปะมีฝนตกมาอบอบอบนั่นเสียงกบมันร้องทำไมพอฝนตกลงมาทีไรเป็นต้องได้ยินเสียงกบร้องกบอบอบอบนั่นเสียงกบมันคึกขนองพอฝนตกแล้วกบจะร้องฟังเสียงกองกังวานจะจริง กบ
กล้วยขึ้นไปเลย กล้วยขึ้นไปเลย กล้วยขึ้นไปรอเลยค่ะ
สำหรับการแสดงของน้องเด็กโตหนึ่งนะคะ จะมาในชื่อชุด
ยุกยุกยิกยิก ยุกยุกยิกยิก ยุกยุกยิก
ตบมือให้น้องห้องโตหนึ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ถ่ายรูปให้เด็กๆอยู่ยิ้มสวยๆยิ้มหล่อๆนะคะวันนี้วันของเด็กๆค่ะลูกอ่า ยิ้มหวานเลยค่ะยิ้มหวาน
ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงสัมพันธ์เป็นคือเมฆ ฉันคือเมฆฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อยที่ลอย ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อย เกาะกิ๊ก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 เกาะ เกาะกิ๊กเกาะกิ๊กเกาะกิ๊กเกาะ เกาะ หมูสองตัวมันเป็นเพื่อนกันไม่เป็นเลยได้แต่เดินมองพวกมันเลยต้องเดินไปเดินมา เกาะกิ๊ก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 เกาะ เกาะกิ๊ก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 เกาะ เดินไปเดินมาอยากปีนต้นไม้ไปเก็บลูกกิน อยากจะบินโฉบลูกไม้ป่า ไม่เป็นเลย
ชื่อน้องอะไรคะ มั่นใจค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ
น้องเอ็มค่ะ
ขวัญวันเด็กไหมคะ รู้ไหมคะท่องได้ใช่ไหมคะ
อาโม ผู้คุณธรรม คำขวัญอาคา
เก่งมากค่ะ ขอเสียงปรบมือให้น้องมิเตค่ะ โอ้โห ยอดเยี่ยม เด็กดอยก็เก่ง เก่งมากเลยค่ะ
ระวัง
สามวันค่ะ ท้องสามวันค่ะ น้องข้าวหอม น้องลาลาท่องคำขวัญวันเด็กได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ ท่องให้เพื่อนๆฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ ผู้คุณธรรม หัว ข้าหัว
ดูปากนิชาอีกครั้งนะคะ
เพื่อนฉันเป็นชาวเขาชาวดอยตัวบะหมี่ ไม่ต้องมีขอแพง โทรเอาไปรอว่าไป มีน้ำใจ
ชื่อน้องอะไรคะ
ไม่ได้ค่ะ
เก่งมากค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ
ฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกที ที่เดิม ที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แดงแดงแดง พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แดงแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
ขอบคุณค่ะ เอา
กี้สู้สู้ซีซีปาทังกี้ปาทังก้าคุณแม่ซักผ้าคุณอาสระผมลูกอมโบตันยาสีฟัน ปากเขาก็เลยแอบแอบหลบหลบไม่กล้าสบตา พูดไม่ออกเลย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 ลารวบรวมหัวใจลองกับเธอสักตั้งดีกว่าแล้วมือไม้ก็ช้าไม่รู้ว่าพูดคือมาทำก๋วยเตี๋ยวจับแมวเหมียวมาเต้นระบำจับแมวดำก็กระเป๋ายิงชุบ เขินเขินเขินก็มันเขินเขินเขินตะลึงตึงโบ โบ โตโตโตจนเดินฉันโตโตโตตะลกตกลูหลบไม่กล้าสบตา มันพูดไม่ออกเลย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 ลารวบรวมหัวใจลองกับเธอสักตั้งดีกว่าแล้วมือไม้ก็ช้าไม่รู้ว่าพูดอะไร แอบตกหลุมรัก แม่จ๋าช่วยหนูด้วยหนูกินกล้วยอยู่บนหลังคาตกลงมาทายาหม่องยี่สิบกล่องก็ไม่หายไปหาหมอหมอไม่อยู่ไปหาปู่
ห้องเตรียมอนุบาลหนึ่งนะคะ
เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญผู้ปกครองกลับมาชมการแสดงนะคะของ พี่เตรียมสองนะคะเชิญค่ะเชิญมาฝั่ง
เริ่มไม่ตรง
อ่าเตรียมตัว
ทหารคือรั้วของชาติ องอาจและกล้าหาญ สู้ศัตรู ที่มารุกราน ป้องกันพื้นแผ่น ทหารคือรั้วของชาติ องอาจและกล้าหาญดำรงความเป็นไทย ให้คงไว้ ชั่วนิรันดร์ คือรั้วของชาติ องอาจ และกล้าหาญ สู้ศัตรู ที่มารุกราน ป้องกันพื้นแผ่นดินไทย ที่ชีพเพื่อชาติไม่หวั่นไหว เพื่อดำรง ความเป็นไทย ให้คงไว้ ชั่วนิรันดร์ ต้นไม้สวยงดงามตา มีฟ้าไว้เพื่อชีวิต ดีใจที่ได้มีน้ำ มีน้ำไว้เพื่อชีวิต ดีใจที่มีต้นไม้ต้นไม้ไว้เพื่อชีวิต ดีใจที่มีแผ่นดินแผ่นดิน ไว้เพื่อ ชีวิต ทุกชีวิตบนโลกนี้ ฟ้าใสใสหัวใจชื่นบาน ต้นไม้สวยงดงามตา แผ่นดินนี้เราต้อง
เวทีนี้มอบให้เด็กๆเลยนะคะ เอาเลยลูก
ฟ้าใส ใสหัวใจชื่นบาน น้ำใส ใสไหลรินในลำธาร ต้นไม้ พูดพูด ใจที่ได้มีฟ้าน้ มีน้ำไว้เพื่อชีวิต ดีใจที่มีต้นไม้ต้นไม้ไว้เพื่อชีวิต ดีใจที่มีแผ่นดินแผ่นดิน
โอ้โห เด็กๆมีความสุขกันทุกคนเลย